ห้ามพลาดกิจกรรมวันแดงเดือดลุ้นรับเสื้อบอลคู่แค้นผีและหงส์อ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
ช่วงโค้งสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกที่มีม้า3ตัวนะครับกำลังขับเคี่ยวกันอย่างเมามันดีนักแลมีตัวแปรสำคัญอยู่1ทีมนะครับที่จะต้องเจอกับทั้งอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลนั่นคือน้องไก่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 น้องเทียพอและไอ้ตัดนะน้องไก่ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเหมือนเรื่องบังเอิญนะ ทั้งอาร์เซนอลจ่าฝูงตอนนี้นะฮะรองจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็เต็งหนึ่งอย่าง ทีมเรือใบสีฟ้าจะเจอกับสเปอร์ในช่วงท้ายฤดูกาลและเป็นการเจอกันแบบว่าติดต่อกันด้วยนะครับคือหลังสงกรานต์เนี่ยนะตั้งแต่หลังสงกรานต์นัดที่34 35 แล้วก็36นัดที่34เนี่ยนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถัดไปเป็นนัดที่35ของพรีเมียร์ลีกนะฮะสเปอร์จะเปิดบ้านฮะทำศึกลอนดอนดาร์บี้ กับอาร์เซนอลแล้วก็นัดที่30เท่าไหร่34 35 36สเปอร์จะยกพลไปเยือนแอนฟิลด์ของพวกพี่ๆหงแดงผู้ห่างการลิเวอร์พูลสเปอร์ตอนนี้นะฮะถ้าถามว่ายังมีลุ้นแชมป์หรือเปล่านะสเปอร์ยังมีลุ้นแชมป์หรือเปล่าเอากันตรงๆถ้าดูตามหลักคณิตศาสตร์นะครับตามทฤษฎีแน่นอนว่ามีลุ้นแชมป์หรือแม้แต่ในภาคปฏิบัติก็ยังถือว่ามีลุ้นแชมป์นะครับเพียงแต่ว่าโอกาสเนี่ยมันน้อยมากเพราะว่านอกจากตัวเองจะต้องชนะแบบรัวๆแล้วนะฮะจะต้องชนะรวดแบบรัวๆเก็บแต้มโกยแต้มให้ได้มากที่สุดสเปอร์ยังต้องไปแช่งชักหักกระดูกนะฮะให้3ทีมบนของตารางเนี่ยสะดุดเหมือนกันนะครับคือต้องแช่งให้อาร์เซนอลให้ ลิเวอร์พูลให้แมนซิตี้เนี่ย สะดุดพร้อมๆกันและตัวเองต้องชนะ3ทีมนี้ให้ได้มาให้ได้ทั้งหมดคือเงื่อนไขเนี่ยมันยากนะครับแม้ว่าเส้นทางมันยังเหลือเนี่ยอีก10นัดถ้าสเปอร์ชนะอีก10นัดแม่งก็เก็บได้30แต้มอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะสเปอร์ได้30แต้มมันก็มีสิทธิ์เป็นแชมป์ได้แต่ในทางความเป็นจริงเนี่ยในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ที่จับต้องได้เนี่ยคือการติด top four สเปอร์มีโอกาสสูงมากที่จะแซงหน้าแอสตันวิลล่าตอนนี้แข่งน้อยกว่าแอสตันวิลล่าด้วยก็ตามอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับมีโอกาสสูงมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญ นะนอกจากจะมีการลุ้น แย่งแชมป์กันแล้วเนี่ยการแย่งกันติด top four ระหว่างสเปอร์กับแอสตันวิลล่าก็เป็นอีกเรื่องนะครับที่น่าจับตามองในช่วงโค้งอันตรายของฤดูกาลนี้ ส่วน แมนยูไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรก็ไปแย่งอันดับ 6 กับพวกเวสต์แฮมนิวคาสเซิลไบรตันเชลซีเอานะครับผมมองว่าแมนยู คงไม่สูงกว่าอันดับ 6 ไปแย่งที่ 5 กับสเปอร์เนี่ยยากเพราะว่านอกจากแต้มจะห่างแล้วนะครับนอกจากแต้มจะห่างแล้วเนี่ยความสม่ำเสมอของแมนยูก็ไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวผีเข้าเดี๋ยวผีออกย้อนกลับมาที่สเปอร์อีกครั้งนะแม้ว่าจะไม่มีสิทธิ์จริงๆไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์แม้ว่าจะมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เนี่ยยาก double ยากนะครับแต่พวกเขาอย่างที่ผมบอกคือตัวแปรสำคัญที่จะชี้วัดเลยว่าใครจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ขึ้นอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นสำคัญเลยทีเดียวเพราะอย่างที่บอกนะฮะเจอกับทั้ง3ทีมนำหัวตารางและเป็นการเจอกัน3เกมติดต่อกันที่เนี้ยเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าแต่ละเกมมันมีความหมายยังไงและผลมันน่าจะออกมาแบบไหนมันจะเป็นผลดีต่อใครบ้างใน3ทีมที่ลุ้นแชมป์เนี่ยสเปอร์จะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนเลยเป็นทีมแรกนะครับในเกมที่34ของฤดูกาลเล่นกันที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับแมนซิตี้นะก็จะมาเยือนสเปอร์เนี่ยประมาณสักประมาณวันเสาร์ที่20เมษายนหลังสงกรานต์นะครับอาจจะเตะวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ก็ได้ตอนนี้คือโปรแกรมในช่วงนั้นนะครับโปรแกรมถ่ายทอดสดเนี่ยเขายังไม่บอกเขายังไม่ได้แยกวันว่าจะเล่นวันเสาร์คู่แรกคู่บ่าย 3 โมงหรือคู่เย็นนะคู่ดึกตามเวลาประเทศไทยหรือจะไปเป็นคู่เอกของวันอาทิตย์หรือจะไปเป็นศึก Monday Night เขาก็ยังไม่ได้แยกนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยสเปอร์จะได้เล่นในบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าทีมเรือใบสีฟ้าแพ้ทางสเปอร์แล้วแพ้แบบอาการแพ้ของแมนซิตี้เนี่ยแพ้รุนแรงนะฮะเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่บ้านของกุ๊กไก่สเปอร์เจอกับแมนซิตี้ทีไรแปลงร่างนะฮะจากน้องกุ๊กไก่ผู้น่ารักกลายเป็นพญาโต้งผู้อหังการนี่มีหงแดงผู้หังการอันนี้เขาก็มีพญาโต้งผู้หังการเหมือนกัน4เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมสเปอร์ชนะแมนซิตี้ทั้ง4นัดเลยนะฮะและก็ที่สำคัญไม่เสียประตูให้กับทีมเยือนเลยยิงได้6เสีย0นะครับแต่สเปอร์เนี่ยมักจะไปเพลี่ยงพล้ำแมนซิตี้ในบอลถ้วยอย่างฤดูกาลเนี้ยนะครับเจอกันที่บ้านแมนซิตี้โอ้โหแม่งยิงกันสุดมันเลยเสมอกัน 3-3 แต่พอเจอกันใน FA คัพนะครับกลายเป็นแมนซิตี้ที่บุกมาเฉือนเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ถึงถิ่นแต่ลองนึกดูถ้าพรีเมียร์ลีกสเปอร์นี่โอ้โหสถิติกับแมนซิตี้ที่บ้านตัวเองดีมากชนะมา4เกมติดต่อกันยิงได้6เสียประตู0หรือไม่เสียเลยสักประตู หลังจากนั้นนะฮะหลังจากเกมที่34เกมที่35ท็อตแนมฮอสเปอร์ยังได้เล่นในบ้านครับทำศึกแห่งศักดิ์ศรีกับอาร์เซนอล สเปอร์นะครับโอเคแหละนะแมนซิตี้ได้แชมป์ก็ได้แชมป์ไปสเปอร์ไม่เดือดร้อนลิเวอร์พูลนะได้แชมป์จริงๆก็เดือดร้อนแหละแต่ว่าด้วยประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับด้วยพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันมันไม่เหมือนการปล่อยให้อาร์เซนอลได้แชมป์ครั้งหนึ่งผมเคยอยู่ที่ไวท์ฮาร์ทเลนนะเมื่อ 20 ปีที่แล้วสเปอร์เล่นในบ้านเจอกับแมนยูตอนนั้นแมนยูคั่วแชมป์บี้แชมป์นะฮะบดกันอยู่กับอาร์เซนอลปรากฏแมนสเปอร์เอาตัวสำรองลงนะตอนนั้นเกลนฮอดเดิลคุมทีมและแมนยูบุกไปชนะแบบเชือดเชือดนิ่มๆชนะแบบไม่ระบมหัวไม่ตีเลย 2-0 แฟนบอลของท็อตแนมฮอสเปอร์ดีใจร้องนำทำเพลงนะร้องเพลง Are you watching Are you watching Are you watching Arsenal Are you watching Arsenal ถามว่าเขาร้องแบบนี้ทำไมครับประมาณว่าเป็นไงล่ะกูแพ้คาบ้านเนี่ยอาร์เซนอลพวกมึงดูอยู่หรือเปล่ากูมอบแชมป์ให้กับแมนยูคู่แค้นมึงไอ้สัสประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสเปอร์เจอกับอาร์เซนอลยอมใครยอมได้ห้ามยอมอาร์เซนอลใครเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเรื่องของเขาแต่ห้ามอาร์เซนอลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสำหรับกองเชียร์ของท็อตแนมฮอสเปอร์หรือพวกยิดอาร์มี่ นะฮะสถิติในศึกนี้ที่บ้านของท็อตแนมฮอสเปอร์โอ้โหเอื้อต่อเจ้าบ้านอีกแล้ว7เกมล่าสุดนะครับกุ๊กไก่ยัดเยียดความปราชัยให้อาร์เซนอลเนี่ย5นัดและคาบ้านแค่นัดเดียวเท่านั้นคือเมื่อฤดูกาลที่แล้วเพราะนั้นงานหนักนะฮะอาร์เซนอลมาเยือนสเปอร์นะมาเยือนสเปอร์มีโอกาสที่จะทำแต้มหลุดที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเนี่ยค่อนข้างสูงเกมที่34เจอแมนซิตี้เกมที่35เจออาร์เซนอลเกมที่36จะต้องยกพลไปเยือนแอนฟิลด์โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเล่นในบ้านมา2นัดนะฮะเจอแมนซิตี้เจออาร์เซนอลต่อด้วยการต้องเดินทางออกไปเยือนบ้านของพวกพี่พรีซึ่งเอาก็ตรงๆลิเวอร์พูลเนี่ยคือของแสลงของท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะกินเมื่อไหร่นี่โอ้โหเกิดอาการผดผื่นคันนะครับเกิดอาการแพ้เกิดอาการอาเจียนขี้แตกนะฮะเกิดอาการวิงเวียนโอ้เนี่ยดูดิโปรแกรมเป็นใจไหมล่ะโปรแกรมเป็นใจไหมล่ะแมนซิตี้แพ้ทางสเปอร์สเปอร์ไม่มีวันยอมอาร์เซนอลแต่สเปอร์กับลิเวอร์พูลนะครับหงแดงคือของแสลงของท็อตแนมฮอสเปอร์พญาโต้งเวลาเจอหงแดงจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบนะลูกเจี๊ยบเป็นน้องกรุกไก่ที่แบบโอ้ยน่ารักน่าทนุถนอม12เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกที่คลับไก่เนี่ยไปเล่นที่แอนฟิลด์นะครับพวกเขากลับออกมาจากบ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมกับความพ่ายแพ้ถึง8เกมเอาเสมอได้แค่4นัดและไม่เคยบุกชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เนี่ยยาวนาน12ปี 12 ปีแล้วนะฮะสเปอร์ไม่เคยกลับออกมาจากแอนฟิลด์ พร้อมกับชัยชนะแล้วนึกดูเจอแมนซิตี้ก่อนก็สะบักสะบอมในระดับหนึ่งตามมาด้วยเจออาร์เซนอลในศึกแห่งศักดิ์ศรีแน่นอนทุ่มเทนะฮะเสียบเป็นเสียบเล่นแบบเอาตายแน่อาจจะมีตัวเจ็บอาจจะมีนะฮะพละกำลังที่ถดถอยแล้วต้องเดินทางไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลโอ้โหสะบักสะบอมมาใครแม่งจัดโปรแกรมแบบนี้วะเนี่ยนะให้สเปอร์เป็นตัวแปรแต่ไปเอื้อประโยชน์ให้กับลิเวอร์พูลไซอย่างนั้น10 นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะฮะ ผมเรียนตรงๆนะดูโปรแกรมแล้วมันตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้เห็นลิเวอร์พูลเล่นเกมล่าสุดที่บ้านของแมนซิตี้ที่บ้านตัวเองแล้วบุกขย่มใส่แมนซิตี้มันก็ตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้ อย่า อย่าอย่า ไม่ไม่ไม่นะไม่จริงไม่จริงใช่ไหมอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าไม่จริงใช่ไหมไม่จริงโอ้ย